เจอของชอบอีกแล้วครับ มาตลาดนัดเจอของชอบอีกแล้ว อันนี้อะไรยำมะแนมเหรอเขาเรียกมะแนมนะ ไม่เคยกินเพื่อนๆเคยกินไหมไอ้ยำมะแนมยำแหนมอะไรเนี่ย แต่ผมเนี่ยของชอบเลยครับ วันนี้มาตลาดนัดนะพระพุทธบาทนะบ้านเราเนี่ยวันนี้เขามียำขายที่ที่แล้วนัดที่แล้วปนูเขาไม่ขายนะนัดนี้เขาขายก็เลยจัดไปเลยฮะเห็นที่ไรต้องซื้อไปกินทุกรอบเลยนะเนี่ยชอบนะครับ ชอบยำแหนมใส่หนังหมูอะไรพวกเนี้ยนะผมก็เรียกไม่ถูกนะข้าวข้าวปั้นๆนะนะนี่ฮะ หอมมะนาวเชียวโอ้โหแกะมะนาวหอมมะนาวฉุยเลยเขาใส่มะนาวเขาบอกว่าเขาใส่มะนาวอ่าแท้ปนไปด้วยนะฮะมีมะนาวขวดกับมะนาวแท้บีบปนกันไปเขาบอกงี้แต่แหนมก็ให้แบบจุกๆเลยครับสองก้อนเต็มๆเลยโอ้สะใจเห็นที่ไรชอบซื้อกินนะครับ ไม่รู้เป็นไรชอบเนี่ยฮะเดี๋ยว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 ใส่นี่ก่อนพริกพริกทอดนะพริกทอดเนี่ย ไอ้ยำแหนมยำหนังหมูอย่างเงี้ยนะมันต้องกินกับพริกทอดอย่างเงี้ยนะถึงจะเข้ากันดีจังเลย ไม่ได้ฮะใส่หนึ่งเม็ดเต็มๆเลย โอ้โห พอกัดเข้าไปแล้วหอมเชียวเจ้าพริกทอดเนี่ยฮะสุดยอดเลยครับ อันนี้ก็ต้องกินกับใบเชื้อพูก็อร่อยนะนี่ใบเชื้อพูให้มาเนี่ยฮะใครชอบบ้างอะใบเชื้อพูมาครับ จัดไปอีกหนึ่งคำเต็มๆโอ้โห มาครับ กินยำแหนม กินยำหนังหมูแล้วกัน ผมเรียกไม่ถูกอะ <laughs> ชอบชอบครับ